ส่งเสียงให้พวกเราหน่อยได้ไหมครับ
อยู่ใกล้ๆเท่าไรก็ยิ่งรัก ถึงเธอทุกคืน ที่เธอกับฉันรักกัน มันคือเรื่องจริงใช่ไหม คนที่แอบรักเธอมาตั้งนานไม่กล้าจะคิดอะไรกันเลย แต่สุดท้ายก็ได้เธอมาดูแลทั้งตัวและทั้งหัวใจ สัญญาได้หรือเปล่า วันนี้และพรุ่งนี้จนตลอดไป เราจะจับมือกันไว้แบบนี้จะไม่ปล่อยเลย ฉันขอสัญญา ให้เธอเป็นที่หนึ่ง เสมอ วันนี้ก็จะรักพรุ่งนี้ก็จะรักวันไหนก็จะรักรักเธอ จนตลอดกาล เธอวันหนึ่งมีมากกว่า24 ชั่วโมงคงดีสำหรับฉันเพราะมันไม่เคยพออยากบอกรักอยากอยู่ใกล้เธอให้นานกว่านี้ สัญญาได้หรือเปล่า วันนี้และพรุ่งนี้จนตลอดไป เราจะจับมือกันไว้แบบนี้จะไม่ปล่อยเลย ฉันขอสัญญา ให้เธอเป็นที่หนึ่ง เสมอ วันนี้ก็จะรักพรุ่งนี้ก็จะรักวันไหนก็จะรักรักเธอ Can you promise me Our love is forevermore? Hold me close, I never walk out the door. I will love you more with every day that's gone. วันนี้ก็จะรักพรุ่งนี้ก็จะรักวันไหนก็จะรักรักเธอ จนตลอดกาล
ชอบไหมครับเพลงเมื่อกี้ ถ้าร้องพร้อมกันได้ไหมครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้นะ ได้กันแล้วใช่ไหม พร้อมหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเปิดเนื้อให้นะฮะ
มีเนื้อให้ด้วยเหรอ มีเนื้อให้
มีเนื้อเดี๋ยวผมเสกมาปึ๊บมาเลย
อ่าปึ๊บ
นี่มีเนื้อไม่พอมีกล้องมาด้วยเห็นไหม
งั้นแสดงว่าทุกคนพร้อมกันได้
พร้อม พร้อมกันไหวไหม เขาอยากซ้อมได้ไหม
ซ้อมซ้อมซ้อมขอซ้อมก่อนได้ไหม ขอซ้อมก่อน
นี่เป็นภาพประวัติศาสตร์ของพวกเรานะครับ
ถูกต้อง เราพร้อมกันทุกคนเลยคิดดูดิ
รอบซ้อมนะฮะ 5 4สัญญาได้หรือเปล่า
เราจะจับมือกันไว้แบบนี้จะไม่ปล่อยเลย ฉันขอสัญญา ให้เธอเป็นที่หนึ่ง เสมอ วันนี้ก็จะรักพรุ่งนี้ก็จะรักวันไหนก็จะรักรักเธอ จนตลอดกาล
ส่งกำลังใจด้วยการ มอบดวงดาวดวงน้อยๆของทุกคน ให้กับพี่แม็กซ์นะครับผม แล้วก็ให้กับน้องบาสด้วยนะครับ อันเมื่อกี้รอบซ้อมนะครับ อันนี้รอบเอาจริงแล้วนะครับ พร้อมไหมครับ Three, two สัญญาได้หรือเปล่า
วันนี้และพรุ่งนี้จนตลอดไป เราจะจับมือกันไว้แบบนี้จะไม่ปล่อยเลย ฉันขอสัญญา ให้เธอเป็นที่หนึ่งเสมอ วันนี้ก็จะรักพรุ่งนี้ก็จะรัก วันไหนก็จะรักรักเธอ จนตลอดกาล
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะ รักเหมือนกันนะเว้ย ขอบคุณนะครับขอบคุณ
และขอเสียงปรบมือกับ MAXKY BAS ค่ะ ทำยังไงดี โอ้ยเพื่อน เพื่อนหนักเลยอะเพื่อน
เพื่อนเพื่อนไปใหญ่โอ้น้องน้อง
โอ้ยน้อง ไม่แพ้กันเลยอะ
ตามกันมา
เดี๋ยวไปลงเวทีซับหน้านิดนึงก็ได้ค่ะไปค่ะไป ขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะคะให้กับ MAXKY BAS ด้วยค่ะ คนอะไรใต้ตาหลุดอย่างหล่อเลยอ่ะ ใช่ไหม อุ้ยแต่ฉันดีใจกับพวกเธออ่ะเพราะพวกเธอได้เป็นหนึ่งใน MV ด้วย